ปากใหญ่เปล่า
ใหญ่ใหญ่มาก
ขอดูซิใหญ่แค่ไหน
ก็วันแล้ว
นี
เมียกู
โอ้ย
่ นี่
พอพูดถึงโคขุนแล้วต้องพูดถึงเปิ้ลนาคอน
วางก่อนเลยก่อนจะได้กินวางก่อนวาง
เราคือต้นตำรับเพราะบาง
เฮ้ยเขาไม่ได้มารายการอาหาร
ไม่
เออเขาเขาอยากรู้
เหมือนเมียกูเลยแล้วเนี่ย
นี่วิธีการปรุงนี่นี่
อุ้ยเผ็ดไปเขาไม่ได้กินเผ็ดขนาด
ผมกิน
เขากิน
อุ้ยเผ็ดมากนะ
ผมกินเผ็ด
คุณอย่าคิดแทนคนอื่นดิ
อ่า
เลิกไปเลยเลิกไปเลย
เออ
เอาดิเอาป่ะล่ะ
เอา
อ่า อ่า
ข้าวไปละเมื่อกี้คือคนทหารก็ได้เยอะละ
สองสาขา
ใช่
สองสาขา
ลูกก็ได้เยอะไปละ
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดมา
เรื่องของเรื่องอ่ะ ว่าต้องเคยมีอะไรมาก่อน กูว่าแล้ว
นาว ยู ซี มี
โคคนนึง
ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทีค
เหมือนมาเมืองนอกอ่ะ
คือเราอ่ะไม่ได้มาตรงนี้ตั้งแต่สมัยตอนที่เราจะแต่งงานกันนะจำได้ปะ
เออแบบสิบปีแล้วอ่ะ
มีร้านอาหารร้านหนึ่งต้องมาต้องมากระแทกปากนิดนึงว่าเขาบอกว่ามันอร่อยเหาะถึงดวงจันทร์เลยจริงหรือเปล่าวะ
ค่ะ มันสุดยอด
จริงหรือเปล่า
ร้านพี่เปิ้ลนาคอนกับแม่จูน
Sail to the Moon สวัสดีคร
ฮัลโหล
บ
ดารา ดารา ดารา
ของร้าน
ก็ถ้าถ้ารู้ว่าไม่ได้ติดอะไรก็จะมาดูแลร้านตลอด
แม่จูนแม่จูนฮะ
เยอะไง
คือ
ลองดูบ้างสิ
เป็นครอบครัวที่เวลาเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์มีความเศร้าคุณดูครอบครัวนี้แล้วคุณจะมีความสุข อีแม่ตกสระว่ายน้ำบ้างล่ะลูกเต้นลูกอะไรแบบมีความสุขมากเลย
ตายแล้ว ไม่นั่งหน้าเหมือนกันเลยวะ
ก็เป็นผลเขาเรียกว่าเป็นเนื้อคู่กัน
หรือหมอเดียวกันวะ
หมอเดียวกันต้องชมหมอรู้ป่ะ
ใช่
แต่นี่คุณคุณคือ กินเหล้ากับแม่จูนอยู่แล้ว
ก็เคยนิดหน่อยเคยนิดหน่อยแบบบังเอิญเจอแล้วก็ไม่
เคยเจอ
ก็เจออยู่ช่วงนึงแล้วไม่รับเบอร์กันแล้วอ่ะ
ยอม
เคยเคยกิน
น่ากลัว
นางบล็อกนางบล็อกเบอร์ฉันเลย
เคยกินแบบเต็มสูบไหม
น่ากลัว น่ากลัวมาก
เต็มเต็ม
ก็เต็มอะตีสี่ตีห้ากันอะวันนั้นอะไปต่อกันอีกแบบ
อ่า แล้วเคยคิดถึงผัวไหมระหว่างทางผัวจะเป็นห่วงไหมอะไรไหม
ตอนนั้นไม่ไม่มีสมาธิไม่มีสมองแล้วอะ
นายนางบอกว่าไม่เป็นไรเต็มที่เลย
ซึ่งปกติแม่จูนคือเป็นคนก็มีดื่มอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆ
ดื่มเป็นคนดื่มตลอด
เออขำๆ
ใช่ใช่
ไม่เป็นคนหนึ่งด้วยแล้วก็แบบหน้าที่แบบเป็นแม่แบบเออเลี้ยงสี่นะแล้ว
อ่า
จัดแจง
ทำงานตลอดเวลา
เออตอนนี้แบบว่าออก้าที่แบบได้แบบแชมป์
จ้า เจตสกี
แชมป์โลกอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
เก่ง
แต่ปีนี้ไปอีกอย่าง
ฉันดูอยู่นะ
YouTube เนี่ยเราซื้ออารมณ์เขาเราเอาความเป็นเขาเราเอาความเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นก็อยากถ่ายถ่ายไม่มีอารมณ์ไม่ต้องถ่ายลูก
เออดี
อยากมีอารมณ์ไม่เลยก็ถ่าย
บอกว่ามามีไม่เอาไม่ถ่ายอย่างนี้
ก็โฆษณาคืนตลอด
ก็คือไม่เอา
อุ้ย
สินค้า
เป็นศิลปินไงอารมณ์ศิลปิน
อ่ะแล้วสมมติว่ามีลูกค้าทำไงอ่ะ
ก็ถ่ายไม่ได้ถ้าเกินไทม์ไลน์ก็ยังถ่ายไม่ได้
ก็รอแป๊บหนึ่ง
เรายังถ่ายไม่ได้ค่ะลูกค้าเชิญ
เลย
รออารมณ์แป๊บหนึ่ง
กลับไปก่อนค่ะ ลูกค้า
แต่ก็พอเด็กโตเริ่มรู้เรื่องแล้วก็คุยด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างว่า
ซึ่งเขาก็ยอมทำ
ใช่ใช่ก็ยอมบางทีลูกตอนนี้ ค่าเทอมจะมาแล้วนะลูกนะ
อย่างนี้นะ
เออ
พยายามให้แม่หน่อยนะ
สี่คนนะช่วยแม่หน่อยลูก
พยายามให้แม่หน่อย
ตอนนี้มีกี่กี่รายการ
สองสามรายการในช่องเปิ้ลนคร Channel
อ่าฮะ
ใช่เออ
แต่เห็นเลี้ยงเองตลอดเลย
เลี้ยงเองเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองตลอดเลยเนาะ
คือบ้านจูนเนี่ยโอเคมีพี่เลี้ยง
อ่าช่วยนิดหน่อย
แต่ก็ ช่วยแต่ว่าไปไหนก็เต็มไปหมดเพราะว่าในช่วงหนึ่งขวบถึงสิบขวบเนี่ยมันต้องเป็นเวลาที่เรากอบโกยเขาให้ได้มากที่สุดอย่างตอนนี้อายุสิบสองออกัสอายุสิบสอง
เออ
ก็ยังให้มาอยู่กับเราเขาเป็นลูกผู้หญิงเชื่อไหมจูนที่สอนออกัสในเรื่องของ ผ้าอนามัยถุงยางอนามัยสอนเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วนะสอน
สอนแล้ว
อ๋อสอนเรื่องถุงยางอนามัยด้วย
แล้ว
สอนด้วยสิไม่ค่อยรู้
อุ้ย
ใช่เพราะว่าก็ไม่เคยใส่เพราะไม่เคยใส่ไม่เคยใช้
สิบสาม วะสิบสามเราไปหนีไปสยามแล้วนะ
อืม
รุ่นเราอ่ะ
เราก็ต้องรู้เนาะว่าแบบ
ใช่
ครั้งแรกเลยไหมตอนนั้นครั้งแรกเลยไหมแม่จูน
ทอมทอม
<laughs> เป็นทอมด้วย อ๋อเป็นทอมก่อน
อ๋อใครดุกว่ากันอ่ะ
จูนจะเป็นคนที่ดุแต่ไม่มีเหตุผล
แปลว่าอะไรว่าดุแบบไม่มีเหตุผล
ก็คือแหกปากแหกปาก
ให้กรี๊ดก่อนแล้วเด็กจะกลัว
ใช่ ใช่แต่พี่เปิ้ลคือ
มีเหตุและผล
ขออนุญาตตีนะคะออกัสทำผิดแบบนี้ป้าขออนุญาตตีนะลูก
มีเหตุและผลนะพ่อนะ
คือคุยค่อยๆคุย
ใช่คุยทำไมอย่างนี้อย่างนี้เออแต่จูนนี่คือแบบอ๋อกัสทำไมอย่างนั้น
ก็ดูเป็นเธออยู่นะ
ลูกกลัวใครมากกว่ากันระหว่างแม่จูนกับพ่อเปิ้ล
กลัวป้า
เนี่ยเหมือนกันเลย
เนี่ยเห็นไหมคนที่แบบมีเหตุผลอ่ะเขาจะ
เหมือนกันเลย เด็กๆนี่กลัวพ่อมากแต่พ่อไม่ตีสักแอะเลยนะแต่กลัวมาก
พอ แล้วมามามาตี
หมานี่ตีเป็นหมาเลยนะผมไม่โยนฟาดเป็นหมาเลยอะตีเป็นลูกหมาเลยจริงๆก็ดื้อมากมองเหมือนเห็นตัวเองอะตอนเด็กๆอะ
แล้วเราไม่มีจริงเหรอไม่เอาจริงเหรอเอาอะ
สี่คนแล้วเลี้ยงเอง
เอาเอาอยู่
เอากันแหละ
แต่ไม่เอาบ้างนิดหน่อย
แต่ว่า เอาบ้างเพราะว่าอีนี่คือเป็นประจำเดือนตลอดทั้งปีปกติ
บ้า
เหมือนติดมาจากคนใต้
ก็เดือนเดียวมีวันเดียวเองนะ
ก็อีนี่บอกประจำเดือนตลอดทั้งปี
อายุฉันอายุน้อยอยู่
อายุนี่ก็มีวันเดียว
ฉันเป็นแปดวัน
กรีดเลือดนี่กรีดเลือดนี่คือไม่มีเลือดแล้วนะเพราะประจำเดือนมาตลอดทั้งปีเมียผม
มาแล้วนี่
โอ้ยหลานคนเก่ง
ป้า
ป้าสวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีครับ
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีครับ
มาเลยมานี่
บอกเลยนะ ถ้ามาที่นี่นะ
อ่า
ร้านนู้นอร่อยกว่าเยอะ
มาร้านนี้เขาบอกเนื้อดี
ได้
แต่อย่ากินนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
มาสูบเอา
อ๋อ
เนื้อร้านนี้เนี่ยสูบเอา
บ้าบอ
Sail to the moon อร่อยเหาะถึงพระจันทร์
มีเยอะมากยังมีอีกเยอะเมนูมาก
อืม
แต่นี่
ซึ่งอันนี้มาเมนูจากทางร้าน
น้อง น้องรักมาเนี่ยนะเราจะเอาเมนูที่ขายไม่ออกอ่ะ <laughs> เอาเมนูที่ขายที่ที่มันเหลือในสต็อกอ่ะเฮ้ยมีอะไรเหลืออีกมีอะไรเหลืออีกบ้าง
ที่เด็ดของที่เนี่ยคือชาบูก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
ความหมายของคำว่าเอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาทำเป็นชาบูแปลว่าน้ำนี่คือเป็นน้ำ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำตก
ชาบูก็ควรจะเป็นชาบูแต่ทำไมเอาชาบูมารวมกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
เราจะไปปล่อยให้ต่างประเทศมันมีชาบูอยู่อย่างเดียวได้ยังไงเกาหลีก็มีชาบูญี่ปุ่นก็มีชาบูจีนก็มีชาบู
อ่า
อ่า
แล้วทำไมไทยถึงไม่มีชาบูก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูเรากล้าพูดเลยเราคือยืนหนึ่ง นี่ นี่นี่อันนี้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็ต้องมีเนื้อเปื่อย
เดี๋ยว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 แป๊บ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 คือจานน่ะลงไปในหม้อแล้วพ่อคุณ
อะไร ก็เดี๋ยวมันกระเด็นไง
เฮ้ยร้านนี้ดีว่ะเจ้าของร้านคือเอาเอาจานน่ะลวกให้เราด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สะอาด แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วเนื้อคือเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อพรีเมียมเป็นเนื้อวากิว
กินยังไงมาร้านนี้ถ้า Sail to the Moon ถ้าจะอร่อยเหาะไปถึงพระจันทร์จริงๆมันต้องกินยังไงร้านนี้พี่เปิ้ล
ที่สำคัญคือเราจะมีถ้วยแซบที่เราปรุงไว้ให้แล้วโดยคุณไม่ต้องปรุงเองเลยมา
กินนี้ก่อนไอเนื้อเนี่ยไม่ต้องไปกินกินในพวกนี้พอแล้ว
อย่าพึ่ง <laughs> เดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้อง
ไม่ใช่
นี่วิธีการปรุงนี่นี่
กลางมืออุ้ยเผ็ดไปเขาไม่ได้กินเผ็ดกันนะ
ผมกิน
เขากิน
อุ้ยเผ็ดมากนะ
ผมกินเผ็ด
คุณอย่าคิดแทนคนอื่นดิ
เผ็ด อ่า
เลิกไปเลยเลิกไปเลย
เอานี่เอาบ้าล่ะ
เออ
เอา
เอา
เลิกเลย
เอาเฮ้ย
ไปเลย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เลิกกับเมียแล้วเว้ย
ใจถึงมาก
เออ
ใจถึง
เลิกเปล่าเออ
เลิกไปล่ะ
อะไรนะเลิกไม่ได้เพราะเงินอยู่ที่มึงหมดแล้ว
เออ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เหมือนกันเลย
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เป็นสูตรเคล็ดลับของเราเราสามารถปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำตกด้วยตัวเราเองก่อนปรุงนี้เสร็จใช่ไหมอันที่สองคือนี่
นี่เดี๋ยวตีมือหักเลยด้านไหนเนี่ย
เอานี่ ฮะ
คนละด้านกันบ้าหรือเปล่า
เอาเดี๋ยว เอาเนื้อไปอาบน้ำโอ้โหเอาเนื้อไปอาบน้ำ
ให้ให้เนื้อตกใจนิดหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่พริกปั๊บ
อ่า
โอ้โห
อ่าดูเลยนะ
ผิดไปเปล่า
โอ้โหนี่เลยฮะนี่เลยฮะ
ดูเลยนะ ถ้าลงขนาดนี้กูบอกเลยนะ เฮ้ยอะไรเขาถ่ายรายการอยู่
ตกใจ ตกใจ โอ้โห
ไอ้เชี่ย
ลูกค้าร้านเรามีความสุขเสมอฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะมาเลยฮะแดงๆอย่างนี้เลย
อ่านี่โอ้ย ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้
อืม
เด็ดไหมเด็ดไหม
เป็นไง อือ
เดี๋ยวนะ
คุณกินน่ากินมาก
แทบจะละลายในปากเลยแล้วก็ถ้าเป็นคนที่กินอาหารรสจัดอยู่แล้วอะไม่ต้องเติมเลยจริงๆเพราะอันเนี้ย
โอ้โห
โคตรพ่อโคตรแม่เผ็ดเลยบอกเลย
โอ้โห
แต่สะใจสัตว์
ไอ้นี่สายโหด
ก็เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอกินเผ็ด
เฮ้ยโอ้โห
อืม
นี่ต้องบอกนะเทคนิคนะฮะเครื่องปรุงเนี่ยใส่น้ำแค่สองช้อนพอ
ค่ะ
นะเพื่อความข้น อือหือ
น้ำหน่อยจุบน้ำ
นี่แสดงว่าสายเนื้อเนี่ย เป็นไงล่ะ
อุ้ยละลายในปากอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อย
เป็นไงน้ำน้ำหอมไหม
มาพี่ซีเอาอีกเร็วๆ
ลองชิมเส้น
โดยปกติแล้วเราจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นมื้อเย็นจริงๆนะ แต่พอมันมี
ใช่
พอมันเป็นชาบูอะไร
feeling แบบเนี้ย เราสามารถปรุงเองได้คุณชอบรสชาติแบบไหน
เออ ใช่ใช่
แล้วมันสนุกดีอะ
ต่อไปเป็นโชว์การกินกุ้งแม่น้ำแบบกินแบบมนุษย์ดวงจันทร์น่ะวิธีกิน
อืมดูดีมากว้ายน่ากิน
แม่จูนเอามือเลยมือเลย
นี่นะคะ มันกุ้งล้วนๆนะมันกุ้งล้วนๆแล้ววิธีการกินเขากินกันอย่างนี้ไข่ดาว
ผมป้อน
ใช่เหรอฉันฉัน
ไข่ดาวไข่ดาว
อ่ะ
ฉัน
ชาร์จ
อ่ะโอ้โห
ชาร์จร้อนหน่อยนะจำอร่อยมาก
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง <laughs> คอเลสเตอรอลขึ้นตา
อร่อยมาก
เฮ้ยมี
นี่
อ่า
พี่
เรื่องนี้
นี่พี่ซี พี่ซี
โอ้โห
ปากใหญ่เปล่า
ใหญ่ใหญ่มาก
ขอดูสิใหญ่แค่ไหน
ก็วันละ
พี่ซี
เบียร์กุ้ง้
โอ ย
พี่ซี
โอ้ย อือหือ อือหือ
โหอร่อยว่ะ
อุ้ยการแสดงใส่หมดใส่หมดการแสดง
ไอ้มดไอ้มด
เออใส่หมดนี่การแสดงดู
เนี่ย
เราเป็นนักแสดงเว้ยเฮ้ย
แป๊บนึง ถ้าคือคือถ้ากูเข้าโรงพยาบาลก็พี่เปิ้ลก็ไม่ได้มาดูนะ
เฮ้ยมันได้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเป็นไง
ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยอ่ะโอ้โห
เป็นไง
บ้าบอ บ้านนี้นี่ตายอดตายอยากมาจากไหนฮะโอ้โหกิน
เพราะ
กินอร่อยมากอ่ะ
เลย
ให้ภรรยาให้ภรรยา
เนี่ยขนาดเนี้ยไหวอยู่แล้วเพราะไงปกติแล้วก็กินใหญ่กว่านี้เนาะ
ปกติมันเล็กกว่านี้
วาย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 ความลับเปิดเผย
หมายถึงว่ากุ้งกุ้งที่เคยกินเคยเล็กกว่านี้
วาย
โอ้ยอย่าแดกแม่งเลยฮะ
ไอ้
อร่อย
ให้สี่เขาหน่อย
พี่เจเอาไข่ต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยสี่ตรงนี้สี่ตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่ง
นี่เอาเพิ่มอีกเพิ่มเพิ่ม วาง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 
วางวาง
กูจะ
วาง
ผู้หญิงทำให้ผู้ชาย
กูจะกินก็ไม่ให้กูกินด้วย
วาง
ขอทำให้สี่หน่อยเถอะ นี่ อืม
ครับ
อืม โอ้โห
ครึ่งตาครึ่งตาเลย
ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์ความเศร้าอะไรก็ตาม คุณมาร้านนี้คุณจะลืมคุณจะลืมความทุกข์ความโศกของคุณไปทั้งหมดจากการกินมันกุ้งและกุ้ง แล้ว
เด็ด
ทุกอย่างจะไปจบที่โรงพยาบาลคอเลสเตอรอลขึ้นตา มาก
อีกอันหนึ่งนะพี่ภูมิใจเสนอเลยนะหมูกรอบชาชูนะฮะ
ฮะ
กรอบนอกนุ่มในขนาดนี้นะฮะวิธีการกินนี่เลยตักน้ำจิ้มเออปั๊บ โอ้โหเสียงกรอบมาถึงนี่เลยนะฮะ
อืมโอ้โคตรสะใจเลยอ่ะอร่อยมาก
เออคือ
พี่เปิ้ลทำทำกับข้าวไหมพี่เปิ้ลเป็นคนทำกับข้าวไหม
เออพี่เปิ้ลทำกับข้าวตั้งแต่เด็กนะ
อ๋อ
ใช่ตอนที่เรียนต่างประเทศเงี้ยก็จะเป็นคนที่ชอบทำอาหารเลี้ยงฝรั่ง
ฮะ อ๋อ
เลี้ยงเพื่อน
ฮะ
เออมีไม่กี่เมนูหรอกที่ทำได้แต่เราทำจนทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนชำนาญจนชอบโชคดีที่จูนก็เป็นคนชอบกินคนชอบกินเหมือนกัน
อ๋อ ชอบกินนี่ไม่ได้กินข้าวนะคือกินเหล้า
เบียร์เบียร์
<laughs>
เฮ้ยเขาไม่ได้มารายการอาหา
เพราะบาง
ไม่
เออเขาเขาอยากรู้
เหมือนเมียกูเลยแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวอย่างเงี้ยสิพ่อคุณ
ไอ้ กูไม่อยากจะพูดเลย กูเบื่อ
อย่า
ฮะอยากให้เห็นเมนูนี้
เชี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นขั้นเทพ
อันนี้คือลิ้นหมา
เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีมุกไม่มีมุกร้านนี้ไม่มีมุก
อันนี้ลิ้นอะไรฮะ อ๋อ
อ่า
พี่มี่
ลองนะ
ลิ้นอันนี้ลิ้นวัว
อันนี้เป็นลิ้นวัว โคตรอร่อยต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้เป็นเป็นวัวบราซิลลองชิมและที่สำคัญเนี่ยต้องโคนต้องต้องได้ที่แบบต้องเลือกเอาเอาเอาโคนลิ้นอย่าเอาปลายลิ้นอ่ะลองดิอันนี้เพื่อนน้องเลยนะถ้าไม่รักนี่แบบว่าไม่ได้ให้ชิ้นส่วนนี้นะ
อ่ะแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ นะ
พอ present เสร็จพากูไปตรวจไตด้วยเพราะเกลือล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเลยเนี่ย
ไม่คือครอบครัวเราชอบกินลิ้นมากลิ้นร้านไหนอร่อยเนี่ยโอ้ยพาไปรัวหมดเลย
อืมเอาพาไปรัวลิ้น ไม่ชอบอ่ะพาเราจะลิ้นร้านไหนอร่อยพาไปรัว จะก็จีจังเลยอ่ะ
เนื้อโคขุนกระทะร้อนเนี่ยทุกคนรู้จักใช่ไหมแต่สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเดียวที่ทำไมเราถึงพอพูดถึงโคขุนแล้วต้องพูดถึงเปิ้ลนาคอน
วางก่อนเลยกว่าจะได้กินวางก่อนวาง
เราคือต้นตำรับน้ำจิ้มนี้เนี่ยบอกให้เป็น
เค็มเยอะเหลือเกิน
น้ำจิ้มมะขาม
สูตรที่ร้านอื่นไม่มีมีคนมาขอซื้อสูตรด้วยนะ
ไม่ขาย
จะได้
ขาย ขาย พอบอกขายปุ๊บเขาบอกไม่ซื้อละพูดเล่น
แล้วคนหนึ่งเอาไปทำอร่อยกว่าด้วย
ตู้เยอะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่เปิ้ลไม่อร่อยจริงอันเนี้ยกินมานี่อาหารมันจะมีคุณค่า
อืม
มันต้อง evaluate ถูกไหมโดยโดยปกติแล้วอ่ะถ้าถ้าสมมุติว่าอันเนี้ย
เฮีย
อาปากกินจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลอะ มันเลอะ
โอ้โห บ้านนี้มุกเขาแรงมากเลยอ่ะ
ปลามีหมดเลยไปไหนอ่ะ
เออ อ่ะอาหาร นี่ไปฉี่จริงปะ อ่า ก็คืออาหารที่ งั้นสไตล์ฮะ งั้นสไตล์สไตล์โดยสไตล์เนี้ย เดี๋ยวคัดก่อนก็ได้เดี๋ยวรอพี่มี่ก่อน
อ่า เออ
เอ้าน้องแทนน้องแทนสวัสดีค่ะเฮ้ยมาได้ไงอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเหรอมาได้ไงสวัสดีสวัสดี อ๋อได้ได้สวัสดีนะ สวัสดีนะ สบายดีสบายดี
สวัสดี
เอาแล้วนี่นั่งอยู่ตั้งนานแล้วเหรอ
นานมากแล้ว
อันนี้พี่เปิ้ลกับกับแม่จูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วแทนมาทำอะไรมาทำงานเหรอ
ไม่มานั่งกินกับเพื่อนนี่แหละ
นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอตั้งตั้งแต่เมื่อกี้เหรอ
แรกแล้วเห็นกันแล้ว
เอาเหรอได้ถ่ายรูปได้ได้ได้ ได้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 
ทำไมดูเป็นความลับยังไงไม่รู้เนาะ
โอ้แต่หน้าแต่หน้าพี่พังมากเลยนะหน้าหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า แหม อ่ะ
วางลูก รับออเดอร์เลย
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็อินเสิร์ตร้าน เนาะที่เรา
ข้าวไปละเมื่อกี้คือทหารก็ได้เยอะละ
สองสาขา
ใช่
สองสาขา
ลูกก็ได้เยอะไปละ
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดมา โอเควันนี้เลิศนะ
ได้ง่าย
เนาะคุณ
ได้ไหม
ๆอ่า
และ <laughs> คุยหน่อยวันนี้อร่อยจริงๆนี่ยังมีเมนูอะไรอีกเยอะเลยนะ
เริ่มท้องสิ อ่า อืม
แต่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กินกันไปนี่แหละเดี๋ยวเขาคุยกันไปเรื่อยเอาแต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่เปิ้ลก่อน
อ๋อเอาหมดแล้วเหรอรายการจบแค่นี้เหรอ
ไม่ถ่ายรายการเออรู้แล้วแป๊บนึง
แล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วอ่ากูว่าแล้ว
ไม่พี่มันไม่ได้มีอะไรคือผมไม่ได้
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องอ่ะ ว่าต้องเคยมีอะไรมาก่อน
คือผมก็ตกใจ
อารมณ์ประมาณเด็กเก่าอะไรเงี้ย
พี่ผมสาบานว่าผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยผมไม่ได้นัดเข้ามาพี่
อาระบาดได้ไง
แม่จูนผมจะนัดทำไมอ่ะผมทำงาน
ไป ยังไงครับแผนการวันนี้
แต่เมื่อกี้เล่นดีนะ
ดีมากไอ้นี่ดีมากค่ะเล่นแล้วดีมากเลยอ่ะ ว่าแล้ว
แล้วแต่จริงๆอาจจะมา birthday พี่เปิ้ล
มึงหยุดถ่ายก่อนไอ้เหี้ยบ้าเหรอ มึงอย่าเอาออกนะเนี้ย
ไม่มึงก็บอกทางที่ดีมึงบอกให้เขากลับไปก่อนดิเทคนิคพี่บอกน้องกลับไปก่อน
To you
เทคนิคพี่บอกน้องกลับไปก่อน
To you
ทำไมอ่ะ
Happy birthday to you
อ้าวทำไมอารมณ์ดีแล้วอ่ะ
Happy birthday น้องแทนมา
ฮะ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
กล้าล่ะ
Happy birthday Happy birthday ขออวยพรให้กับพี่เปิ้ลนะ ตั้งใจเลย หามาให้พี่เปิ้ลเลยโดยเฉพาะ อยากให้พี่ชายคนนี้
อ่า
ประสบความสำเร็จร้านนี้
เดี๋ยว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 
Sailing to the Moon
เดี๋ยวมึงเคลียร์กับกูก่อน
ฮะ ไม่มีเขาไปเอาเค้ก
เมื่อกี้โกรธคนนี้
เขาแกล้งพี่เปิ้ล เขาแกล้งพี่เปิ้ล
อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่มันเคยมีอะไรกันมาก่อนเหรอ
ไม่มี ไม่มีเขาแกล้ง
อ้าวเมื่อกี้มึงกระซิบบอกว่ามึงเคยซัดกันมาก่อน
ไม่
เคยอ้าว
ก็อันเนี้ยอันเนี้ยคนนี้ไม่ก็อันคนที่พี่เปิ้ลเคยส่งรูปมาให้ไง
เฮ้ย
ขอให้พี่เปิ้ลมีความสุขมาก
โอ้โห
นะฮะ Happy Birthday ครับพี่เปิ้
โอ้
ล to you
โอ้
อ่ะขอบคุณน้องแทนขอบคุณนะคะขอบคุณนะขอบคุณมาก
นี่ พี่ยังขอไลน์ต่อหน้ามึงอะอาศัยตอนเมียไปเยี่ยว มึงอะไม่เกลือ
วันนี้อ้าวเราทำเพื่อพี่เปิ้ลเลยนะครับ Happy Birthday เลยคุยกับแม่จุน ทั้งหมดนี้เป็นและทั้งหมดนี้คือหน้าม้าของเราทั้งร้านนะครับ
โอ้โหแล้วพวกนี้มากันหมดเลย
นี่คือหน้าม้าของเราทั้งหมด
มากันหมดเลย
ไม่มีจริงๆร้านนี้ไม่มีลูกค้า
โอ้ยตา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 ย
อย่าคิดว่าร้านนี้คนเยอะหน้าม้าของเราหมดเลยฮะเราจ้างมาฮะ
โอ้ยนี่เอาเอาเดี๋ยวนะไหนๆมันก็ไหนๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เปิ้ล ไอ้บ้า
เล่นเองทำไมอ่ะ
พี่เปิ้ล โอ้ยพ่อคุณเอ๋ย
กลัว กลัวมันจะแกล้งไปมากกว่านี้
โอ้ย
แกล้งตัวเองเลยดีกว่า
โอ้ยพอแล้วพ่อคุณอุ่น อ่ะคลิปนี้เพื่อพี่เปิ้ลนาคอนเลยนะครับแล้วก็แม่โจนครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยน่ารักพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลขอบคุณมาก
โอ้โห
โอ้โหพี่ขอบคุณจริงร้านนี้อร่อยมากย้ำอีกครั้งต้องมาตอนนี้พี่เปิ้ลมีกี่ร้านแล้วสรุป
ตอนตอนนี้พี่มีอยู่อีกสาขาหนึ่งก็คือที่รัชดาซอยสี่
ครับ
แต่อาหารที่นู่นก็ก็ก็จะเป็นแนวออกอีสานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไอเราอะกลัวพี่เปิ้ลรู้เพราะว่าพี่เปิ้ลอะ ทำสาระแนมาอยู่แล้วเราก็ไม่กล้าเล่นเยอะเรารู้ว่าพี่เปิ้ลน่ะรู้
เรื่องของเรื่องเขาสวยจริง
แล้วแม่มาจังมันจังหวะ
แล้วดูแล้วมันน่าจะใช่ไง
จังหวะมันดี
ถ้าถ้าเอาพวกเอ็กต้ามาอีกแนวหนึ่งก็จะอีกแนวหนึ่งแต่นี่ไม่น่าจะใช่เอ็กต้า
นี่ชมหลายครั้งว่าเขาสวยเนี่ย รู้สึกอะไรป่ะเนี่ย
แม่งไม่มีจะขอไลน์กูด้วย
รู้สึกอะไรเปล่าเอาจริง
ขอไลน์จริงว่ะ
เอาเอาจริงเปิ้ลเอาว่าไงเปิ้ลบอกเลยดีกว่า
เฮ้ยเพื่อธุรกิจของครอบครัว
<laughs> แป๊บนึงครับพี่เช็ดหน้าเถอะ เจ้าของร้านกูโอ้ย